นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ บิ๊กโฟร์ รุมแย่งออสการ์ กลูค แมนยู แมนซิตี้ อาร์เซนอล สเปอร์ รุมแย่งคว้าแข้งฟอร์มโหดวัย สิบเก้า ปี ดีกรีไม่ธรรมดา สี่สโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจออสการ์ กลูค กองกลางทีมชาติอิสราเอลวัย สิบเก้า ปีของเรดบูลซัลบวร์กมาร่วมทัพ วันที่ ห้า กรกฎาคม ความเคลื่อนไหวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ในระหว่างช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ก่อนเข้าสู่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ บรรดาทีมดังต่างเริ่มทยอยเปิดตัวนักเตะ โดยหนึ่งในข่าวที่น่าสนใจคือ แมนยู แมนซิตี้ อาร์เซนอล และสเปอร์ สนใจคว้าตัวออสการ์ กลูค วัย สิบเก้า ปี แข่งวัย สิบเก้า ปีทีมชาติอิสราเอลที่เตรียมลงสนามพบกับอังกฤษในรอบชิงชนะเลิศศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปี สองพันยี่สิบสาม รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี รอบรองชนะเลิศคืนนี้ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ออสการ์ย้ายมาร่วมทัพเรดบูลซัลบวร์กเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยค่าตัว เจ็ด ล้านยูโร พร้อมจรดปากกาเซ็นสัญญายาวถึง สี่ ปี ลงสนามในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันไปทั้งสิ้น สิบห้า นัด ยิงไปแล้ว สอง ประตูกับ สอง แอสซิสต์ อีกหนึ่งผลงานที่โดดเด่นคือลงเล่นให้ทีมชาติอิสราเอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีในศึกยูโรปี สองพันยี่สิบสอง ยิงไป สี่ ประตูในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว และหนึ่งในนั้นคือการยิงใส่ทีมชาติอังกฤษในรอบชิงชนะเลิศ เอเย่นของออสการ์ยืนยันว่าเขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสร แต่แน่นอนว่าเราต้องรอเวลาเพื่อหารือและตัดสินใจกับการย้ายทีมในอนาคตอีกครั้ง เรียกว่าก็เป็นไอ้หนูเนื้อหอมอีกคนที่ บิ๊กโฟร์ทีมต้องการ น่ารักเกินปุยมุย ความน่ารักแฟนมุงมิงถักเปียให้กับฮาแลนด์ เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักเมื่อแฟนสาวของเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ถักเปียให้ฝ่ายชายที่กำลังเล่นเวกบอร์ดระหว่างพักร้อนที่แซงโทเปฝรั่งเศส ฮาแลนด์ควงแขนอิซาเบลฮอกแซงโยฮันเซนไปพักผ่อนระหว่างปิดซีซั่นโดยทั้งสองคนออกไปล่องเรือพร้อมเจ็ตสกีและเวกบอร์ดเดอะซันนำเอาภาพความหวานแหววระหว่างทั้งสองคนออกมาเผยแพร่โดยฝ่ายหญิงบรรจงถักเปียให้ฮาแลนด์ที่ออกไปเล่นกีฬาทางน้ำดูเหมือนว่าทั้งคู่กำลังสนุกสนานกับช่วงเวลาพักผ่อนในตอนนี้ ก่อนที่ฮาแลนด์จะกลับมาเตรียมความพร้อมในปรีซีซั่นกับสโมสรต่อไป เรียกว่าก็โชว์ความหวานจนทะเลจืดไปเลยนะครับ แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่องแมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไป ยิ่งไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน